หลังจากที่พวกเราหายหัวกันไปนานแสนนานเพราะว่าป้าทำงานวันนี้ป้ามีนะคะ ของเด็ดของดังนะคะนั่นก็คือปลาหมึกซาชิมินั่นเองนะจ๊ะไม่ปกติถ้าอยากไปกินเราต้องไปไหนหรือบ้าทะเลต้องไปตก
ไปแถวพัทยาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปกันนะคะก็นะคะติดตามได้เลยนะจ๊ะในตัวเองเค้าหิวนะคะไปกันเลย
ร้านหมึก OLD SCHOOL นะครับ ตั้งอยู่บนถนนเส้นราษฎร์บูรณะนะครับ อยู่ตรงซอยราษฎร์บูรณะ สิบสี่ นะครับ จุดสังเกตก็คือคลินิกรักษาสัตว์นะครับ ปลาหมึกเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ไซส์ราคา
ก็มี
สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ไปจนถึง หนึ่งพัน นะครับ ไซส์ในภาพเนี่ยที่เห็นอยู่คือตัวที่ผมเลือกเนี่ยราคา ห้าร้อย บาทนะครับ ไม่แพงนะฮะ ถ้าเทียบกับการที่พี่เขาต้องไปเอาวัตถุดิบถึง สัตหีบนะครับ แล้วก็ขับรถค่าน้ำมงน้ำมันนะฮะ เอามาให้เรานะครับ สดจริงๆนะฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นสัตหีบ
สัตหีบ
มันขึ้นอยู่กับ ทางเรือเขาด้วยครับถ้าถ้าคลื่นลมแรงเขาก็ไม่ออกกัน
อืม
ถ้าถ้าอยากได้อารมณ์ไดหมึกก็เอาเบ็ดมาตกแถวๆนี้ก็ได้
เอาลองมาตัวหนึ่งก่อน เอาห้าร้อยมาก่อนตัวหนึ่งก็ได้
ดูสิครับ สดจริงๆนะฮะ ปลาหมึกยังเป็นอยู่เลยนะครับ คือถ้าสดกว่านี้เนี่ยก็ต้องไปกินในทะเลแล้วล่ะครับ
วาซาบิ น้ำจิ้มโชยุซีฟู้ด
อ่าฮะ
ไม่เหม็นเลย อร่อย
ไม่คาวเหรอ
หวานมาก
กรอบไหม
กรอบกรึบๆอ่ะ หนวดเหรอ
น่าจะเป็นแถวแถวปาก
ปากเหรอ จะลองสับ เอาปลาหมึกอะ คือ the best เธอจะเอา ซีฟู้ดหรืออะไร
ไม่เอาไม่เอา
ว้าว
อีกเมนูหนึ่งนะครับ โฮตาเตะ
ฝามันจะ อันนี้เป็นหอยเชลล์ของไทยที่ไม่ใช่โฮตาเตะอะเป็นหอยเชลล์ไทยที่เขาเอามากินกันอะ ซีฟู้ด ถูก
กินเยอะๆกินเยอะ
เราน่าจะ น่าจะ
ๆไงครับ
อร่อย อร่อยมาก นะคะหลังจากที่กินไปอร่อยมาก รสชาติก็คือมันหวานมันกรึบ แต่มันไม่ได้กรอบขนาดนั้นมันจะมีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบหน่อยอะกรุบ เหนียวหนึบ ร้านนี้นะคะฝากด้วยร้านชื่อร้านปลาหมึกโอสคู นะแล้ววันนี้นะ ก็ขอลากันไปด้วยปลาหมึกสดๆกรอบๆหวานฉ่ำนะจ๊ะ
ตอนนี้เหลือแต่ตา
เหลือแต่ตา